หารที่ได้ใช้งานจริงไม่ว่าจะเป็นบังเกอร์ก็มีการถ่ายคลิปขอบคุณใช่ไหมคะเสื้อเกราะก็เหมือนกันนะคะตชดแนวหน้าค่ะเขามารีวิวชุดเกราะเขาบอกว่าเป็นชุดเกราะที่ดีที่สุดในโลกจากแนวหลัง ลองดูคลิปนี้ค่ะ
วันนี้ผมจะมารีวิวชุดเกราะที่ดีที่สุดในโลกนะครับผม
ทำไมมันถึงเป็นเกาะที่ดีที่สุดในโลกครับ
เพราะเป็นเกราะที่ผู้ใหญ่ใจดีซื้อให้นะครับผมแล้วก็เขาให้เกราะเลเวลสี่มาเลยนะครับผมซึ่งราคาค่อนข้างสูงนะครับ อันนี้นะครับผมเป็นเกราะที่ดีที่สุดในโลกเพราะว่าเกราะสร้างขึ้นจากความรักความห่วงใยของทุกๆคนนะครับเหมือนบางครั้งเราเหนื่อยเราท้อนะครับผมเราโดนโอบกอดด้วย ผู้ใหญ่ใจดีและประชาชนทุกๆท่านครับที่
นี่ค่ะเป็นคลิปที่ตำรวจตระเวนชายแดนที่อยู่แนวหน้าเคยรีวิวเกราะกันกระสุนที่ได้รับจากแนวหลังนะคะเป็นเกราะเลเวลสี่ที่ดีที่สุดในโลกตอนนี้ซึ่งตชดในนี้ยังบอกด้วยว่าเกราะที่แข็งแกร่งที่สุดบางครั้งอาจไม่ได้สร้างจากเหล็กแต่สร้างขึ้นจากความรักความห่วงใยของคนไทยทุกคนและยังแสดงให้เห็นว่าทหารและตชดที่อยู่แนวหน้าไม่ได้โดดเดี่ยวแต่ถูกโอบกอดด้วยความรักของคนไทยทุกคน แล้วก็มีทหารอีกนายหนึ่งอัดคลิปนะคะบอกว่าของบริจาคมาจากไหนอยากให้ฟังจากคนที่อยู่ชายแดนอย่าไปฟังจากคนในเมืองเพราะคนให้ไม่เคยบ่นคนบ่นไม่เคยให้
เป็นประเด็นดราม่าอะไรเกี่ยวกับการ รับบริจาคหรือการบริจาคแผ่นเกราะกันกระสุนลองคิดดูอย่างเงี้ยในเมื่อเรามีของที่ดีอยู่ใช่ไหมแผ่นเกราะกันกระสุนเรากันได้ซึ่งผมก็เห็นในข่าวว่ามีน้องมีเพื่อนร่วมงานมีเพื่อนร่วมงานทหารบางคนโดนยิงแต่ไม่ทะลุซึ่งเป็นแผ่นเกราะของทบอันนี้คือ save ชีวิตเราได้แต่ดันมีคนมาบริจาคแผ่นเกราะที่มันดีกว่า ดีกว่าตรงไหนอันนี้คือแผ่นเกราะที่ผมได้รับบริจาคมา Strike Face ดีกว่าคือเป็นระดับการกันกระสุน สูงที่สุด ดูตรงนี้ครับ เอ็น ไอ เจ Level สี่ เอส ที เอ อันนี้คือระดับการกันกระสุนสูงที่สุด ที่มีในโลกตอนนี้ ราคาไม่ต้องพูดถึงแพงผมได้รับบริจาคมาจากคุณหมอสัตวแพทย์ท่านหนึ่งปกติท่านก็ ผมนับถือแกเป็นพี่สาวอ่ะปกติพี่พี่แกก็ไม่อยากออกสื่อเท่าไหร่ครั้งแรกบริจาคเสื้อเกราะไปปลอกเสื้อเกราะแบบเนี้ยบริจาคปลอกเสื้อเกราะไปสี่ร้อยตัวบริจาคมาให้ทหารแนวหน้าและต่อมาก็เป็นแผ่นเกราะที่แกบริจาคให้ จำนวนอีกอ่าตัวนี้แผ่นเกราะแกบริจาคให้น้อยเพราะว่าราคามันค่อนข้างสูงและหายากช่วงนั้นอ่ะแกบริจาคมาสองร้อยแผ่นสองร้อยแผ่นถ้าตีเป็นเงินก็เยอะพอสมควรนะครับ ซึ่งประเด็นดราม่าเราตอนนี้คือผมไม่เข้าใจว่าในเมื่อประชาชน เขาบริจาคให้ โดยที่เขาไม่หวังอะไรนะเขาไม่หวังอะไรเลยเขาแค่ต้องการสนับสนุนทหารที่ทำงานอยู่แนวหน้าชายแดนแค่นั้น ปัญหาคือทำไมต้องเราต้องไปไล่ตามไล่ดูไล่อะไรว่าเขาไปเอาแผ่นเพจไปยังไง จำเป็นมากไหมกองทัพบกมีไหมก็กองทัพบกมีไงใช้ได้ดีด้วยป้องกันได้ด้วยแต่มันก็ยังมีสิ่งที่มันดีที่สุดและมันใหม่ที่สุดเข้าใจปะ
ก็ทหารนายนี้ค่ะเขาก็บอกว่ากองทัพบกเนี่ยมีชุดเกราะให้ทหารแนวหน้าทุกนายเป็นชุดเกราะที่มีประสิทธิภาพกันกระสุนจากอาวุธประจำกายของทหารกัมพูชาได้
อืม
แต่ก็มีผู้ใหญ่ใจดีคนไทยใจดีบริจาคแผ่นเกราะที่ดีกว่าและกันกระสุนดีที่สุดในโลกและราคาแพงมากมาให้ทหารตามแนวชายแดน สิ่งที่ทหารนายนี้ตั้งคำถามก็คือว่าการที่ประชาชนบริจาคชุดเกราะให้ทหารแนวหน้าโดยไม่หวังผลตอบแทน มันทำให้เกิดประเด็นดราม่าเพื่ออะไร ทำไมต้องไปไล่ตามว่าคนบริจาคไปเอาแผ่นเกราะมาจากไหน ทหารแนวหน้าทุกคนเชื่อสนิทใจว่าคนไทยใจดีผู้ใหญ่ใจดีบริจาคสิ่งของให้โดยไม่หวังผลตอบแทนขอแค่เพียงให้ทหารหารทุกคนได้กลับบ้านไปหาครอบครัว
อืม อันนี้มุมมองของทหารนายนี้เขานะ
ก็มุมมองของคนที่อยู่แนวหน้าที่ต้องเสี่ยงชีวิต
ครับ อืม
อยู่ตรงสมรภูมิรบจริงๆเขาก็มองว่า ในมุมเขาก็ขอบคุณอยู่แล้วแหละเพราะว่าถ้าไม่ได้สิ่งเหล่านี้เนี่ยชีวิตเขาก็ไม่รู้จะเป็นยังไงไม่ว่าจะเป็นเรื่องบังเกอร์เสื้อเกราะหรืออะไรก็แล้วแต่เขาก็เลยอาจจะอยากรู้ว่า มันเป็นดราม่ากันใหญ่โตเลยเหรอเพียงแค่มีคนไทยใจดีที่อยากจะช่วยรักษาชีวิตของทหารแนวหน้าไว้เนี่ย
แต่ในมุมของคณะกรรมาธิการการทหารที่เขาตรวจสอบเรื่องนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยเป็นห่วงเรื่องของทหารแนวหน้าทหารชั้นผู้น้อยที่ต้องปฏิบัติหน้าที่ดูแลพื้นที่ชายแดนและให้เราอยู่แล้ว
อืม อืม
เพียงแต่ว่าสิ่งที่เขากำลังตรวจสอบอยู่ก็คือว่าเอ๊ะแล้วในแง่ของระบบโครงสร้างเนี่ย
อืม
มันจะต้องเป็นอย่างนี้ตลอดไปเหรอ
อืมคือทหารแนวหน้า
งบประมาณของกองทัพในแต่ละปีเนี่ย
เออ เยอะนะคะ
มันหลักสองแสนล้านนะกระทรวงกลาโหมเนี่ย
แทบจะเยอะที่สุดเลยเบอร์ต้นๆเลย
เอาแล้วทำไมถึงเวลา ไม่นับถ้าไม่พูดเรื่องพอหรือไม่พอเนี่ยมันยังมีเรื่องทำไมมันถึงช้าหรือไม่หรือเออไม่ทันทำไมถึง
ไม่ทัน อืม ต้องขอให้มูลนิธิ
จน เราจนเราต้องใช้ระบบแบบนี้เหรอ
คือจนถึงขั้นต้องขอให้มูลนิธิจ่ายเงินให้อ่ะ
อืม
ทั้งทั้งที่ เงินงบประมาณคือเงินภาษีประชาชนทุกคนในประเทศไทยที่จ่ายให้กับรัฐบาล เงินมูลนิธิก็คือเงินเงินของประชาชนคนไทยที่บริจาคให้มูลนิธิเท่ากับว่า มันเราจ่ายเงินซ้ำซ้อนเหรอคะ
คือเขาก็เลยกำลังกำลังเพื่อจะดูว่ามันเกิดปัญหาตรงไหน
เออ
ไม่อย่างนั้นมันจะต้องเป็นอย่างนี้ไปตลอดใช่ไหม
คือในอนาคตจะได้มีการปรับโครงสร้างทหารที่อยู่แนวหน้าก็จะได้รู้สึกอุ่นใจจริงๆโดยที่ไม่ต้องรอว่าแล้วการรบครั้งนี้จะมีผู้ใหญ่ใจดีไหม
อ่าคุณจะได้มีแบบยุทธภัณฑ์เสื้อเกราะเกราะแข็งกันกระสุนแก๊สน้ำตาเสื้อเกราะกันระเบิดเนี่ยจะได้มีโดยไม่ต้องถ้าพอจะลบทีหรือเกิดเหตุการณ์ขึ้นแล้วค่อยมาร้องขอว่าช่วยซื้อให้หน่อยช่วยซื้อให้หน่อยช่วยซื้อให้หน่อย
อ่า อืม โอ้ ช่วยทำบังเกอร์ให้หน่อยช่วยดูถนนให้หน่อยอะไรแบบเนี้ยอืม
อ่าอันนี้คือสิ่งที่กรรมาธิการทหารเขาชี้แจงว่าเขาก็พยายามตรวจสอบเรื่องนี้อยู่แบบนี้อยู่นะครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับเราไปถามอดีตรองแม่ทัพภาคที่สองนะฮะอดีตผู้บัญชาการกองกำลังสุรานารี อยู่ในพื้นที่ไทยแดนไทยกัมพูชาเลยนี่ฮะท่านพลโทกนกเนตรคเวสนะนะครับ ท่านพูดถึงชนิดของเกราะกันกระสุนนะฮะ ว่ามันมีอยู่หลายชนิด เกรดที่ ต่ำที่สุดเนี่ยก็คือสามารถกันกระสุนปืนพกได้ เกรดที่สูงที่สุดคือกันกระสุนอาวุธสงครามได้ก็คือนี่แหละเกราะแข็งกันกระสุนเลเวลสี่นี่แหละ ซึ่งแผ่นเกราะเลเวลสี่ที่กันจอมพลังนำมามอบให้กับเจ้าหน้าที่หน้าแนว ในส่วนของกองทัพเองเนี่ยก็มีแต่อาจไม่ครอบคลุมทุกหน่วย แล้วก็ไม่ทันสมัยเท่าที่ควร เพราะ การจัดซื้อยุทธภัณฑ์เนี่ย มันต้องคำนึงถึงสองส่วนด้วยนะครับที่เป็นส่วนหลักๆก็คืองบประมาณกับความจำเป็นเร่งด่วน ถ้าขาดอย่างใดอย่างหนึ่งยุทธภัณฑ์จะไม่สามารถจัดหามาได้ ดังนั้นการที่มีชาวบ้าน หรือมีมูลนิธินะฮะมีอินฟูมาบริจาคเสื้อเกราะให้กับหน่วยงาน พลโทกนกบอกว่าส่วนตัวไม่อยากให้มองข้ามเรื่องขั้นตอน อ่าไม่อยากให้มองเรื่องข้ามขั้นตอน แต่อยากให้มองว่าเป็นการเติมเต็ม อย่างเรื่องอาหารเนี่ยถามว่ากองทัพมีให้กำลังพลไหม งบประมาณมีไหม มี แต่ที่มีชาวบ้านมาทำอาหารให้มามอบให้ มีบรรดาอินฟลูมีมูลนิธิมาทำอาหารมามอบให้ มันก็คือการเติมเต็มและสร้างขวัญกำลังใจให้กัน เรื่องเสื้อเกราะหรือเกราะแข็งกันกระสุนที่กันจอมพลังนำมามอบให้กับเจ้าหน้าที่ คุณภาพมันเกินความจำเป็นหรือไม่ พลโทกนกท่านบอกส่วนตัวอยากให้มองว่า มีมันก็ดีกว่าไม่มีเพราะมันสามารถรักษาชีวิตของกำลังพลที่หน้าแนวได้
ก็ในเมื่อเป็นความต้องการของหน่วยที่อยู่ในแนวหน้าเขาก็ต้องการของที่ดี นะครับ ถ้าเผื่อว่า วันที่ ยี่สิบเจ็ดเดือนกรกฎาคมเห็นที่เขาลงวันที่ไว้นะที่เขาขอ ถ้าขอจากหน่วยบังคับบัญชาเขาหน่วยสนับสนุนเขา ถามบอกว่าจะได้หรือ มันก็ไม่ได้เพราะมันต้องคอยงบประมาณใช่ไหม งบประมาณของปีหกแปดเขาก็ใช้ไปหมดแล้ว ต้องคอยหกเก้าแล้วก็จะถึงหกเก้าแล้วมีใครรับประกันจากวันนั้นจากยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมมาเนี่ยมันจะมีการสู้รบกันอีก ใช่ไหมมันก็เป็นการเสี่ยงเพราะฉะนั้นสิ่งไหนที่ได้มาเนี่ยนะก็ถือว่าเขาก็ต้องพยายามที่จะ หามาเพื่อปกป้องชีวิตของลูกน้องของเขาผมถามบอกว่าชีวิตใครใครก็รักษาใช่ไหม ใช่ไหมของดีมีประโยชน์ใครก็อยากได้ ใช่ไหมต้องมองในจุดนั้นที่แต่ เราก็จะมีภาคประชาชนไม่ว่าจะเป็นคุณบุ๋มหรือเจ๊เอ ไปทำอาหารสดให้กิน มันต่างกันว่าอาหารสดกับอาหารแห้ง เห็นไหม <laughs> นี่คือการเติมเต็มแล้วทำไงแล้วคนที่ได้รับเขาก็มีขวัญกำลังใจที่ดี
ขณะที่ กรณีที่โฆษกกองทัพบกนะฮะท่านชี้แจง กับคณะกรรมาธิการทหารของสภาผู้แทนราษฎรบอกไม่เคยขอรับบริจาคที่รับเพราะไม่อยากปฏิเสธน้ำใจ พลโทกนกท่านบอกส่วนตัวท่านมองว่า เรื่องนี้เนี่ยอยากจะให้เข้าอกเข้าใจ สำหรับผู้ที่เป็นทหารที่อยู่แนวหน้าด้วยนะครับ อยากให้ทุกคนเนี่ยได้เติมเต็มซึ่งกันและกันมากกว่านะครับ
ส่วนทางคุณอนาโยกร ทางด้านของรองศาสตราจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์หรือว่าอาจารย์เจตนะคะอาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเองก็ออกมาดูเรื่องนี้เหมือนกันนะออกมาให้ความสนใจเรื่องนี้เหมือนกันนะคะ
ครับ อืม
มาคุยกันหน่อยว่าเออเสื้อเกราะกันกระสุนเนี่ย มันมีวันหมดอายุไหม
อืม
อ่าสมมติถ้าแบบไม่ได้ผ่านการใช้งานไม่ถูกยิงไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยเออมันจะมีแบบเสื่อมสภาพหมดอายุหรือเปล่า
อืม
อาจารย์เจตเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะว่าวัสดุที่ใช้ทำเกราะกันกระสุนเนี่ยมันมีหลายอย่างแต่ละอย่างก็มีอายุการใช้งานที่ต่างกันตามอัตราการเสื่อมสภาพตลอดจนวิธีการจัดเก็บรักษา เสื้อเกราะกันกระสุนเนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อดูดซับและกระจายพลังงานจากกระสุนประสิทธิภาพของเสื้อเกราะเหล่านี้ก็ขึ้นอยู่กับวัสดุที่ใช้ในการผลิต โดยทั่วไปเนี่ยนะคะก็จะมี ไฟเบอร์เคฟลาอารามิด จะเป็นไฟเบอร์สังเคราะห์ที่แข็งแรงซึ่งถักทอเข้าด้วยกันเพื่อสร้างผ้าที่สามารถหยุดกระสุนได้เคฟลาเป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องความแข็งแรงและความทนทานสูงอยู่แล้ว มีโพลีเอทิลีนโมเลกุลน้ำหนักสูงพิเศษวัสดุนี้ก็เป็นที่รู้จักในเรื่องน้ำหนักเบาต้านทานการขัดถูและแรงกระแทก มีแผ่นเหล็กและเซรามิกที่มักจะรวมอยู่ในเสื้อเกราะเพื่อให้การป้องกันเพิ่มเติมจากกระสุนที่มีความเร็วสูงแผ่นเหล็กทนทานแต่หนักในขณะที่แผ่นเซรามิกเบากว่าแต่เสี่ยงต่อการแตกหักภายใต้ความเครียด แต่ละวัสดุเหล่านี้ก็มีอายุการใช้งานและอัตราการเสื่อมสภาพที่แตกต่างกันนะคะ
ครับ
สามารถได้รับผลกระทบจากปัจจัยภายนอกต่างๆได้ทั้งหมดเลยอายุการใช้งานเฉลี่ยของเสื้อเกราะกันกระสุนก็จะอยู่ระหว่างประมาณ ห้าถึงสิบ ปีซึ่งช่วงเวลาก็อาจแตกต่างกันได้ตามปัจจัยหลายประการรวมถึงวัสดุที่ใช้สภาพแวดล้อมแล้วก็ความถี่ในการสวมใส่นะคะ
อ่าโอเคเดี๋ยวลองเจาะเกาะอีกทีหนึ่ง
ผู้ผลิตส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะแนะนำว่าควรเปลี่ยนเกราะกันกระสุนทุกๆห้าปี โดยคำแนะนำนี้อิงจากการทดสอบและข้อมูลที่แสดงให้เห็นว่าวัสดุเนี่ยมันสามารถเสื่อมสภาพได้ตามเวลาโดยเฉพาะภายใต้สภาวะการใช้งานปกติค่ะ ส่วนระยะเวลาสิบปีเป็นวัสดุขั้นสูงบางประเภทเช่นโพลีเอทิลีนที่มีโมเลกุลสูงพิเศษก็ขึ้นอยู่กับการเก็บรักษาด้วยเหมือนกันนะคะ
ไม่มีอันไหนทะลุ
ส่วนปัจจัยที่จะทำให้เสื้อเกราะเสื่อมเร็วมีอะไรบ้างอ่ะ หนึ่งเลยคือวัสดุประเภทเอ่อคือวัสดุค่ะประเภทของวัสดุที่นำมาทำเป็นเสื้อเกราะ สองก็คือการใช้งาน สามคือการเก็บรักษาค่ะ เสื้อเกราะเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเก็บในที่เย็นแล้วก็แห้งนะคะ ถ้าเก็บในที่เย็นและแห้งเนี่ยจะสามารถยืดอายุการใช้งานได้แต่ถ้าหากว่าเสื้อเกราะไปสัมผัสกับความชื้นเนี่ยมันก็จะเสื่อมสภาพเร็วขึ้นค่ะ สี่ก็คือประเด็นเรื่องของการบำรุงรักษา ห้า ปัจจัยแวดล้อมการสัมผัสกับบางสิ่งเช่นน้ำเกลือสารเคมีหรือการเสียดสีจากสภาพแวดล้อมที่ขรุขระก็อาจจะทำให้เส้นใยเสื้อเกราะเสื่อมสภาพได้นะคะ อืมก็เป็นประเด็นเรื่องของเสื้อเกราะทีนี้ก็หลักๆตอนนี้เนี่ย
ครับ
น่าจะต้องเอาเอกสารมาวางเทียบกันไหมพี่อุ๋ย
อืม
มันถึงจะชัดเจนที่สุดนะคะ
ก็กรรมาธิการเขาก็รอให้คุณกันส่งไปให้ครับ
อืมอ่ะ ลองไปฟังบิ๊กกุ้งหรือพลโทบุญสินพาดกลางที่ปรึกษาผู้บัญชาการทหารบกและอดีตรองแม่ทัพภาคที่สองพูดถึงเรื่องการช่วยเหลือชายแดนที่ผ่านมากันหน่อยนะคะเพราะว่าณตอนนั้นก็เป็นตอนที่บิ๊กกุ้งดำรงตำแหน่งแม่ทัพภาคที่สองในการดูแลบริหารจัดการหน้างานอยู่ค่ะบิ๊กกุ้งบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณกันก็ช่วยเหลือทั้งเรื่องบริจาคเสื้อเกราะทำบังเกอร์ทำถนนบริจาคของจำเป็นต่างๆ โดยบอกว่าการลงพื้นที่มาช่วยของคุณกันเนี่ยเป็นสิ่งที่ภาคประชาชนและภาคเอกชนมีน้ำใจที่อยากจะช่วยเหลือเหมือนที่พี่น้องคนไทยทุกคนนำของอาหารแห้งมาบริจาคเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมให้กำลังทหารมีความสะดวกและปลอดภัยมากขึ้นค่ะ
เป็นสิ่งที่ภาคประชาชนนะฮะภาคเอกชนที่เขามีน้ำใจ ก็เหมือนกับพี่น้องเราที่นำข้าวของไปบริจาค พวก มาม่าปลากระป๋องพวกนี้คล้ายๆกัน แต่กันจอมพลังเขาเขามีพลังที่จะไปช่วยในเรื่องเครื่องจักร ทำบังเกอร์ทำอะไรนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ไปเสริมไปเสริมความเข้มแข็งให้กับ กับ กำลังทหารในพื้นที่ซึ่งซึ่งเป็นเรื่องที่เราเราอำนวยความสะดวกให้อยู่แล้วครับครับ
เดี๋ยวเราพักกัน